แปดร้อย ผู้นำโลกเทคโนโลยีขอให้ชะลอการพัฒนา AI ที่มีสติปัญญาสูงกว่ามนุษย์ ผู้นำด้านทางเทคโนโลยีและผู้เชี่ยวชาญกว่า แปดร้อย คนลงนามเรียกร้องให้ชะลอการพัฒนา AI ที่อาจเหนือกว่ามนุษย์ ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่เสี่ยง และเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของมนุษย์ หรืออาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการดำเนินงานของมนุษย์ การเสนอให้ระงับการพัฒนา AI จนกว่าจะได้รับความเห็นชอบจากสาธารณชน และมีฉันทามติทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาที่ปลอดภัยและควบคุมได้ ผู้ร่วมลงนามประกอบด้วยบุคคลสำคัญหลากหลายวงการเช่น สตีฟ วอซเนียก สตีฟ วอซเนียก ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple และเจฟฟรีย์ ฮินตัน เจฟฟรีย์ ฮินตัน ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่ง AI ยุคใหม่ การเสนอให้ระงับการพัฒนา AI มีวิธีการที่สามารถทำได้อย่างปลอดภัย และอยู่ภายใต้การควบคุม ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านทางเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ พร้อมกับการเสนอให้ระงับการพัฒนาในระยะสั้นในการเตรียมตัวให้เตรียมพร้อมกับความเป็นอันตรายที่อาจเกิดขึ้น การเสนอให้ระงับการพัฒนา AI มีการเสนอให้ระงับการพัฒนาในระยะสั้น และการเตรียมตัวให้เตรียมพร้อมกับความเป็นอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านทางเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ พร้อมกับการเสนอให้ระงับการพัฒนาในระยะสั้นในการเตรียมตัวให้เตรียมพร้อมกับความเป็นอันตรายที่อาจเกิดขึ้น การเสนอให้ระงับการพัฒนา AI มีการเสนอให้ระงับการพัฒนาในระยะสั้น และการเตรียมตัวให้เตรียมพร้อมกับความเป็นอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านทางเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ พร้อมกับการเสนอให้ระงับการพัฒนาในระยะสั้นในการเตรียมตัวให้เตรียมพร้อมกับความเป็นอันตรายที่อาจเกิดขึ้น.